กำจัดรังแคกวนใจด้วยแชมพูสูตรใหม่ล่าสุดของ Yves Rocher ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบเพราะรู้สึกได้ทันทีว่ารังแคลดลงเมื่อใช้ อีกทั้งยังช่วยบำรุงและปกป้องหนังศีรษะจากแบคทีเรีย ลดปริมาณรังแคบนหนังศีรษะให้น้อยลง รวมถึงป้องกันการกลับมาของรังแคได้ในระยะยาวด้วยพลังจากสารปิร็อกโทนโอลามีนและซาลิซิลิกแอซิด พร้อมทั้งยังเพิ่มการบำรุงด้วยสารสกัดจากเปลือกทับทิมที่มีส่วนช่วยให้การลดแบคทีเรียและอาการคัน เนื้อแชมพูมีกลิ่นหอมสดชื่นอ่อนๆ มีฟองน้อยหนังศีรษะสะอาดไม่แห้งตึง อีกทั้งยังไม่มีซิลิโคนใช้ได้กับทุกสภาพเส้นผมเลยค่ะ หากคุณเป็นคนที่มีหนังศีรษะมันเยิ้มและเต็มไปด้วยรังแค เราขอแนะนำให้เลือกใช้แชมพูขจัดรังแคจาก Eucerin ที่จะช่วยลดอาการคันหนังศีรษะและทำความสะอาดเส้นผมของคุณได้อย่างอ่อนโยน โดยสูตรนี้มีส่วนผสมของสารฆ่าเชื้ออย่างปิร็อกโทนโอลามีนและโซเดียมซาลิซิเลตที่มีส่วนช่วยในการลดรังแคพร้อมกำจัดความมันและสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนหนังศีรษะได้อย่างสะอาดหมดจด นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของโพลิโดแคนอลที่ช่วยแก้อาการคันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อแชมพูเป็นเจลที่มีความอ่อนโยน มีกลิ่นหอมจางๆ ใช้แล้วไม่รู้สึกแห้งตึงหนังศีรษะค่ะ เชื่อว่าหากใครมีปัญหารังแคก็คงรู้จักกับแชมพู Selsun เป็นอย่างดี เพราะแชมพูสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดในชื่อ Selsun Blue สูตร Extra Strength ที่แก้ไขปัญหารังแคได้อย่างตรงจุดมากขึ้น มีส่วนผสมของเซเลเนียมซัลไฟด์ที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการหลุดลอกของผิวหนังศีรษะ หลังจากที่ใช้แล้วรู้สึกได้ว่ารังแคลดลงอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังลดอาการคันได้อีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นยังมีส่วนผสมของเมนทอลช่วยให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นและสบายหนังศีรษะมากขึ้น ผู้ใช้หลายคนชื่นชอบเพราะนอกจากจะช่วยขจัดรังแคได้ดีแล้ว ยังทำให้เส้นผมนุ่มลื่นหลังสระอีกด้วยค่ะ ขอเอาใจคนที่แพ้ง่ายและกำลังมองหาแชมพูขจัดรังแคสูตรอ่อนโยนกันด้วยแชมพูจาก BERGAMOT ที่ช่วยขจัดรังแคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติช่วยทำความสะอาดหนังศีรษะได้อย่างล้ำลึกพร้อมทั้งให้ความชุ่มชื้นและปรับสภาพผิวหนัง โดยส่วนผสมของแชมพูสูตรนี้มีส่วนผสมที่อ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร7ชนิด BERGAMOT oil หรือว่านหางจระเข้จึงเป็นแชมพูที่ไม่มีตัวยาออกฤทธิ์แรงอ่อนโยนต่อทุกสภาพผมสามารถปรับสมดุลให้กับผิวได้เป็นอย่างดี เหมาะกับผู้ที่ต้องการยาสระผมขจัดรังแคที่มีความอ่อนโยนค่ะ อีกหนึ่งแชมพูที่คิดค้นขึ้นเพื่อคนที่มีผิวบอบบางโดยเฉพาะ โดยแชมพูเซบาเมดนี้จัดเป็นเวชสำอางจึงมั่นใจได้ว่าสามารถใช้ได้โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง มีส่วนผสมของปิร็อกโทนโอลามีนที่ช่วยยั้งเชื้อราบนหนังศีรษะได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีค่าเป็นกลางคือ pH 5.5 ช่วยปรับสมดุลของสภาพผิวหนังบนศีรษะและลดอาการคัน เพิ่มความชุ่มชื้นได้ นอกจากนี้ยังปราศจากส่วนผสมของสบู่และไม่เป็นด่างที่ทำให้ผิวหนังแห้ง เมื่อใช้แล้วจึงรู้สึกได้ทันทีว่าหนังศีรษะสะอาด หากใครที่มีผมมันร่วมกับรังแคที่เป็นปัญหามายาวนาน ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้จะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงแชมพูขจัดรังแคคงไม่พูดถึงแชมพูจาก Head and Shoulder ไปไม่ได้เพราะถือว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆที่ช่วยเรื่องปัญหารังแคและอาการคันหนังศีรษะให้ดีขึ้น โดยสูตรนี้ได้ผสานพลังจากสารสกัดของแอปเปิลที่ช่วยลดกลิ่นและให้ความหอมสดชื่น สบายหนังศีรษะมากขึ้นพร้อมคงคุณภาพด้วยส่วนผสมที่ขจัดรังแคได้เป็นอย่างดี ปกป้องหนังศีรษะจากรังแคได้ยาวนานอีกทั้งยังปรับสภาพหนังศีรษะให้สมดุลและลาขาดจากปัญหาที่กวนใจ เหมาะกับทุกสภาพเส้นผมโดยเฉพาะผู้ที่มีผมมันทั้งผู้ชายและผู้หญิง และที่สำคัญยังราคาย่อมเยาด้วยค่ะ เติมเต็มความเย็นสดชื่นเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าหลังสระไปพร้อมกับการลดปัญหารังแคด้วยแชมพูขจัดรังแคเคลียร์ที่มาพร้อมเทคโนโลยี anti-dandruff ประกอบด้วยส่วนผสมของกรดอะมิโนและวิตามิน B3 ช่วยให้หนังศีรษะได้รับการบำรุงมากขึ้น ลดอาการคันและเพิ่มความชุ่มชื้น ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยลดการหลุดลอกของผิวหนังได้เป็นอย่างดี มีกลิ่นหอมเย็นของมิ้นท์และความสดชื่นของมะนาว รู้สึกสะอาดสดชื่นเหมาะกับทุกสภาพเส้นผมใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจากรีวิวผู้ใช้งานกล่าวว่าคุณภาพสมราคาค่ะ ใครที่กำลังตามหาแชมพูขจัดรังแค วันนี้เราก็มีแชมพูสูตรอ่อนโยนจากอัลเพชชินมาแนะนำค่ะซึ่งแชมพูสูตรนี้นอกจากจะช่วยดูแลหนังศีรษะที่แห้งง่ายและมีอาการคัน ให้กลับมาชุ่มชื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังมีส่วนผสมของคาเฟอีนที่มีคุณสมบัติกระตุ้นรากผมซึ่งสามารถแทรกซึมเข้าสู่หนังศีรษะได้อย่างล้ำลึกและตรงเข้าช่วยป้องกันเส้นผมหลุดร่วงได้อีกด้วย โดยเนื้อแชมพูมีลักษณะเป็นสีใสเหลว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ช่วยให้สระแล้วรู้สึกสดชื่นหลังจากใช้งาน เหมาะอย่างมากสำหรับคนที่มีรังแคชนิดแห้งค่ะ มาต่อกันที่แชมพูขจัดรังแคจากเรจอยส์ขวดนี้ที่ช่วยให้เส้นผมของคุณดูพลิ้วนุ่มสลวยพร้อมสารบำรุงเข้มข้น ขจัดรังแคได้ดียิ่งขึ้นด้วย3พลังแห่งการฟื้นบำรุงเส้นผมจากส่วนผสมหลักอย่างซิงค์ไพไรไทโอนหรือ ZPT ที่ทำหน้าที่ยับยั้งเชื้อราช่วยป้องกันการกลับมาของรังแคได้อย่างอยู่หมัด อีกทั้งยังซึมซาบเร็วช่วยให้ผมแข็งแรงและนุ่มลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมาะกับคนที่มีรังแคและสภาพหนังศีรษะมัน มาพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นจากมิ้นช่วยให้คุณผ่อนคลายทุกครั้งหลังจากที่สระจากรีวิวผู้ใช้จริงกล่าวกว่าใช้แล้วสะอาดช่วยกำจัดรังแคแถมราคาประหยัดอีกด้วยค่ะ ยาสระผมขจัดรังแคที่มีส่วนผสมของสมุนไพรแท้ 100% ประกอบไปด้วยมะคำดีควายที่ช่วยลดอาการคันหนังศีรษะและช่วยแก้ปัญหารังแคให้ค่อยๆดีขึ้นเสริมประสิทธิภาพด้วยสารสกัดจากส้มป่อย ซึ่งช่วยเติมความชุ่มชื้นและสร้างสมดุลน้ำมันธรรมชาติให้กับหนังศีรษะได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังปราศจากสารเคมีอันตรายทั้ง 9 ชนิดและซิลิโคนจึงมั่นใจได้ว่าใช้แล้วไม่เป็นสิว ผิวไม่อุดตันรู้สึกได้ว่าผิวหนังศีรษะสะอาดไม่แห้งมีกลิ่นหอมฟุ้ง เหมาะสำหรับผู้ที่หลีกเลี่ยงสารเคมีและต้องการใช้สมุนไพรไทยรักษาปัญหารังแคค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด